นะครับ ก็ต้องขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามสาทรครับวันนี้เรามาดูของแปลกๆกันบ้าง พี่น้องชาว Myanmar ครับยืนอยู่กันสามคนครับจะเจอกันกับมีมีบล็อกด้วยนะ มีบล็อกด้วย เตจุฬาครับลูกนี้ครับ โอ้โห สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อืมเตจุฬาครับ จังหวะนี้ วันนี้ค่ายของรัฐวิถี เตจุฬาทิมโจ้มาหมดเลย แล้วก็ค่ายเจนางของสวนเบญครับ นะฮะ ถือว่าหนาตาพอสมควรครับกับบรรดาแฟนเพจนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวสปปพี่น้องชาว Myanmar ด้วยนะครับ อืมเตจุฬาครับ จังหวะนี้โอ้โห กระโดดท่วมเลยครับ นะครับ กรรมการก็กรรมการ Myanmar นะครับ แต่โดนลูกเสิร์ฟเตจุฬาไปไม่น่าจะรอดหรอกดูลักษณะแบบนี้ แต่ก็ถือว่าได้แลกเหมือนกันครับพี่น้องชาว Myanmar เตจุฬาครับอืมเนี่ยเปิดลูกเสิร์ฟไม่ได้ครับ สี่ต่อสองนะครับ โฟร์ทู <laughs> เอาเลยครับเตจุฬาครับ โอ้โหยังเตะได้ <laughs> ห้าต่อสองครับ จังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับเฉือนเลย ก็เป็นงานถนัดของเตจุฬาแล้วนะครับ มีบล็อกด้วยครับเตจุฬาเปิดด้วยเท้าซ้ายครับ เดี๋ยวตามของพี่ไก่แจ้นะ <laughs> เราไม่ได้ว่า เอาเลยครับเปิดด้วยรองเท้าลั่นนิดหนึ่งฮะ เตจุฬาครับมีบล็อกนะโอ้โห ไม่กล้าที่จะบล็อกครับจังหวะนี้ครับสไตล์ของพี่น้องชาว Myanmar ด้วยนะฮะ อืมนะฮะพุ่งเลยครับ จังหวะนี้ เอาละครับเจ้าป่า เตจุฬาโชว์แล้วครับอืม <laughs> ก็ถือว่า เตจุฬาน่าจะเอาไม่อยู่นะครับ ต้องอาศัยลูกเสิร์ฟนะ อืม สองต่อแปดครับ สองต่อแปด สวัสดีคุณแม็กกี้ด้วยนะครับ อืม นี่ฮะ เตจุฬาครับโอ้ยจังหวะนี้ น่าจะยื้อกันที่สิบห้าแต้มนะครับแต้มอยู่ที่สามต่อแปดครับเตจุฬาได้แปด แปดต่อสามครับ โอ้ลูกนี้ครับ สวัสดีคุณอดิศักดิ์เลยนะครับ เตจุฬายืนคู่เป็นมาสามคนเงี้ย นี่ชิงหัวแล้วครับ ตามสไตล์ของเขาเลยนะ คู่นี้ชิงกันในราคาฝั่งละ หนึ่งพัน บาทนะน่าจะประมาณนั้นนะครับ ขาตั้งกล้องพี่เขานี่ก็ สี่ต่อเก้าครับ เตจุฬาครับโอ้ยเตะท่วมเลยครับ สวัสดีแอดมินเอกด้วยแล้วแล้วก็อังคลาวุฒิงามวิไลนะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีช่วงเทศกาลสงกรานต์ทุกๆคนครับ เก้าต่อสี่ครับ นี่ฮะตามสไตล์ของเขาเลยฮะ โอ้โหฟาวครับ สวัสดีคุณสุมสออุทัยฟาร์มแหล่งพัฒนาไก่ชนป่าก่อยด้วย แล้วก็สวัสดีแค่นั้นนะครับ ก็ต้อง รายงานรายงานเนื้อรายงานตัวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ดูลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ ชิ่งแบบนี้นะครับ เอาแล้วครับเต้จุฬา โอ้ยตักด้วยหลังเท้าครับ มีครึ่งรอบเหมือนกัน เก้าครับ นี่เจ้าป่าครับเปิดซ้ายได้ดี เต้จุฬาครับ จังหวะนี้ โอ้โห ถือว่าถ้าไม่แน่จริงเนี่ยใส่รองเท้าพี่น้องชาวเมียนมา เก้าต่อสี่ นี่ครับชิงหัวแบบนี้จังหวะเดียวครับ เตจุฬาครับ สีเกตชัดแจ๋วเลยไหมสิบต่อสี่ครับห่างกันเยอะเลย นี่ฮะชิง สไตล์เขาแหละครับแบบนี้ฮะ คือถ้าในกองสาธรสนามสามนะครับ อืมเอาแล้วครับ โอ้โห สิบเอ็ดต่อสี่ครับ น่าจะยื้อกันที่สิบห้าแต้มเลยนะผมว่านะ นี่ครับเต้จุฬาครับ เท้าซ้ายเท้าขวาจริงๆวันนะครับ สี่ต่อสิบเอ็ดครับ อืมเปิดด้วยซ้ายตามสไตล์ของเต้จุฬาเลยครับ อุ้ยลอยเลย แล้วเราต้องบอกว่า สิบเอ็ดสี่ครับ อืม เปิดหัวจังหวะแรกได้ดีนะนี่ฮะ ยิงก็ดีนะฮะ สิบสองต่อสี่ครับ เนี่ยชิงชิงอีกแล้วครับ ไล่เลยฮะ โอ้โห โอ้ปั่นโค้งด้วย สิบสองสี่ครับเนี่ย อาจจะไม่มีเกมรับนะแต่เกมทำเนี่ยสุดๆนะครับ ปั่นมาครับ เตจุฬา ขยับตัวเลยครับ โอ้สนุกที่จะ เต้เนี่ยไม่ไม่ใช่สไตล์อ่อยเลยนะเต้เอาจริงนะครับ ในทุกๆแมตช์เนี่ยเจ้าตัวไม่เคยอ่อยนะ <laughs> แต่หลงเหลี่ยมตรงที่ไปเดี่ยวแปรข้ามฟรีกับทางด้านของ ก้องบุรีรัมย์เลยครับนะฮะแพ้มานะครับ แพ้เบียดเบียดอยู่นะก็เปิด เฟซบุ๊ก ได้แล้วนะครับ จังหวะนี้ครับเต้จุฬาโอ้ท่วมเลย ยี่สิบสองต่อสี่นะครับ อืมเฉือนอีกแล้วครับ ชิงหัวเลยครับแบบนี้ องสีเหลืองเนี่ยเตะครึ่งรอบได้เลยนะครับ สี่ต่อสิบสองครับ ดูลูกจังหวะนี้ของเต้ครับ โอ้โห ยังไม่มีจุดผิดพลาดในเกมเตะนะครับ สิบสองสี่ครับสิบห้าแต้มนะครับ อืม คู่นี้ออกทาง YouTube นะครับเดี๋ยวเราจะลง YouTube ให้ดู เต้จุฬาแก้ไขได้ดีครับ มาไหม กดหัวเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ โอ้ยโอเวอร์เลย จะเจอกัน สิบสองต่อสี่ นี่ครับเปิดถึงจังหวะเป็นเหมือนกันครับชิงแบบนี้ครับ เท้าเนี่ยจะสวมใส่ทางเท้าซ้ายนะครับ แต่นอกนั้นไม่มีรองเท้านะ ทั้งคนที่ยืนอยู่ตรงกลางนะครับ เนี่ยมีบล็อกเลยนะครับ เต้จุฬา แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อสิบสาม สวัสดีครูเอมมี่คว้างใหญ่เลยนะครับ สวัสดีคุณตั้มกานาด้วยนะครับ แต้มอยู่ที่สิบสามต่อหกนะ อืมเปิดจังหวะแรกครับ สวยแล้วครับ อ้าว ลูกนี้ <laughs> คนครับแอดไม่รู้เลยนะครับ หกสิบสามครับ วันนี้เราจะถ่ายไลฟ์สดให้หลายคู่นะคู่ที่น่าสนใจคู่ไหนเราอยู่กันถึงประมาณสองทุ่มนะครับ คู่ไหนที่น่าสนใจเราสแกงามจะเจอกันกับค่ายของสวนเบนนะครับ เตจุฬาครับเอาโอ้โห โอ้ แต้มสิบสี่ต่อหกครับเกมหรือไม่เกม นี่ฮะแปลได้เหมือนกันครับ โอ้โห เกมไปแล้วครับ